สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูของหายากนะครับเป็นจะเป็นของเก่าก็ว่าได้นะครับ ที่วัดมัชฌิมวงศ์บ้านเหล่าเมืองพึกตำบลแชแลอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีอันนี้มาให้เห็นก็นู่นเลยครับอยู่ไกลๆเห็นตัวอะไรไหมครับเจ้าภาพเขาเดินรออยู่แล้วหน่วยนาฏรอต้อนรับเราในนี้จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากในความรู้สึกของผู้เล่าที่จะพาไปเที่ยวชมความอุดมสมบูรณ์ในป่านี้แล้วก็พาไปดูว่าต้นกล้วยญวน ต้นลานเป็นหน้าตายังไงแล้วก็ธาตุอัฐิตั้งแต่สมัยเก่าเท่าที่สอบถามนั้นก็คือเป็นศิลปะที่ต่อจากธาตุไม้นะครับสมัยก่อนยุคแรกๆจริงๆนั้นเขาทำเป็นธาตุไม้นะครับเอาไม้มาทำเป็นธาตุใส่อัฐิให้บรรพบุรุษต่อมาพอมีปูนมีหินมีทรายเข้ามาเขาก็เริ่มมีการสร้างธาตุอัฐิกันขึ้นมาเอาไว้สำหรับเก็บอัฐิขอให้ท่านผู้ชมตามมาเลยครับ จุดแรกของเรานี่คือ ต้นลานนะครับ ไม่ใช่ต้นมะพร้าวไม่ใช่ต้นตาลนะตัวนี้จะเป็นต้นลาน ว่ากันว่าเป็นผลไม้ที่ช่อใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็คือมีตั้ง สิบห้าสิบหก ล้านช่อนะครับ เป็นพืชพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะหายากมาก อาจจะมีเป็นบางพื้นที่นะครับจะไม่เยอะนะ ลักษณะของเขาก็คือคล้ายคล้ายๆต้นตาลต้นมะพร้าวนะครับจริงๆก็คล้ายต้นตาลมากกว่านะ แล้วก็ห้าสิบปีหกสิบปีเขาถึงจะมีมีลูกให้เรากินครั้งหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบหายากไม่พอแล้วกว่าจะได้กินลูกมาอีกนะครับ นี่ครับหน้าตาของลูกหลานนะครับ เขาจะมีเป็นพวงๆเป็นช่อๆจะลูกไม่ใหญ่นะครับประมาณสักส้มเขียวหวานนะประมาณนั้นหรือจะ เล็กกว่าส้มเขียวหวานหน่อยก็ได้นะครับเป็นส้มเขียวหวานขนาดเล็กนะครับ พอผ่าออกมาแล้วครึ่งหนึ่งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะข้างในเขาเขาเขาจะกินข้างในครับ ลักษณะคล้ายๆลูกจากนะ จะเป็นของหายากแล้วก็หากินยากด้วยนะครับ ตั้งแต่เกิดมาผู้เล่าก็เคยกินแค่หนเดียวเท่านั้นเองนะ ขนาดของต้นลานต้นนี้ก็ดูพงหญ้าครับท่วมหัวผู้เล่าพอดีนะครับท่านผู้ชมก็ลองจินตนาการดูว่า ต้นลานต้นนี้จะสูงสักเท่าไหร่ วัดป่าแห่งนี้นี่ค่อนข้างที่จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์เป็นป่าประเภทเถาเยอะสุดนะครับอยู่ๆเราจะมุดทะลุไปเนี่ยไม่ได้เลยนะครับติดสายติดเถาไปหมดนะ มีต้นไม้ต้นใหญ่เยอะแยะอันนี้ต้นลานนะ จะสมบูรณ์แค่ไหนท่านผู้ชมดูครับต้นต้น อยู่เบื้องหน้าผมนี้นี่ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร นะสูงระดับน่าจะประมาณตึก ห้าหรือหกชั้นนะครับประมาณนั้นนะ ที่เห็นซูมเข้าไปนั้นก็คือ รังผึ้งหลวงความยาวโดยกะโดยสายตาก็น่าจะวาหนึ่งพอดีนะรังผึ้งของเขานั่นนะครับอุดมสมบูรณ์ขนาดผึ้งในป่าเนี่ยต้องออกมาทำรัง พื้นที่วัดป่าแห่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ สอบถามพระลูกวัดท่านก็จำไม่ได้ท่านบอกอย่างนี้นะฮะแต่ต้นไม้ต้นนี้สูงมากแล้วระดับสูง ที่ผึ้งเขาทำรังนั้นประมาณชั้นสี่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยญวนนะครับกล้วยญวนจะ มีอยู่ประมาณสักสามต้นนะครับสามต้นใหญ่กับสองต้นเล็กๆนะครับกล้วยญวนจะแตกต่างกันตรงที่ใบเขาจะนิ่มนะนิ่มบาง สมัยก่อนคนโบราณเขาจะใช้ ใบกล้วยนี้ห่อข้าวนะห่อข้าวไปกินตามไร่ตามนาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาใบกล้วยใบนี้แหละแต่ไปทำห่อหมกทำอะไรนั้นค่อนข้างที่จะยากเพราะว่า ใบกล้วยชนิดนี้ก็จะค่อนข้างบางนะครับ ก็เหมือนว่าไหม้ไฟเร็วเกินไปนะต้องหลายชั้นหน่อยต้องใช้ใบอย่างอื่นนะครับ แต่ใบกล้วยตรงนี้มันจะนิ่มนะครับนิ่มแบบไม่ค่อยจะแตกหักมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นได้นะครับใบกล้วยชนิดนี้กล้วยญวนเนี่ย หากินยากพอสมควรนะครับไม่ค่อยได้มีให้เห็นนะครับอันเนี้ยนะที่การสอบถามพระลูกวัดท่านบอกว่ากล้วยญวนกลุ่มนี้เนี่ยเกิดขึ้นเองเนื่องจากว่ามีกระรอกกระแตไปกินมาหรือนกไปกินมาแล้วก็เหมือนจะคายเมล็ดเอาไว้แล้วก็งอกขึ้นมาเอง เคยมีชาวบ้านตัดไปกินไปใช้ไปแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับกำลังตามหากันอยู่เลยฟ้าทลายโจรครับท่าน เป็นดงเลยนะครับแถวนี้นี่เป็นดงเลยนะครับเนี่ย มีทั้งต้นสูงต้นใหญ่นะ ถ้าแถวไหนขาดแคลนแล้วก็สนใจมาพูดคุยกับทางวัดได้นะครับ นี่ครับผมมาเจอเนี่ยเป็นผืนเลยนะครับคือลักษณะเหมือนเขาจะเกิดเองนะครับ แล้วเนี่ยครับ แล้วคล้ายๆกับว่าต้นต้นเดิมเขาเหมือน เมล็ดเขาร่วงหล่นแถวนี้นะครับเขาก็เลยกระจายเกลื่อน นะเต็มพื้นที่เลยนะครับตรงนี้นะครับ มีแต่ชนิดเดียวเลยฟ้าทลายโจรนะครับ คนกำลังตามหากันอยู่เลยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับต้นนี้กำลังแบบ กำลังได้ที่นะครับได้ระดับของ อ่าความ อายุอานามน่าจะหวังผลได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นไม้ใบด่างนะครับเป็น มูลนกครับอันนี้มูลนกนะมูลนกอาศัยอยู่ อ่าตะกี้บินออกไปน่าจะราวๆสักสองสามร้อยตัวเขาตกใจที่ผมเดินฝ่ามา อ่าแถวนี้ผมจะเรียกว่าป่าดงดิบก็ก็คงไม่ต่างอะไรมากนะครับอันนี้อยู่ในเขตวัดป่านะครับแต่ว่าดูสภาพสิครับ ดูเปรียบเทียบต้นไม้กับอ่า กับกุฏิพระตรงนั้นนะครับ อ่าเป็นกุฏิร้างนะครับไม่ค่อยมีพระมาอาศัยอยู่เนื่องจากว่าด้านหลังที่ผมยืนถ่ายอยู่นั้นเป็น เมรุเผาศพนะครับ อันนี้คือต้นไม้ที่ใหญ่มากนะครับน่าจะประมาณสักห้าหกคนโอบ ข้างบนนั้นก็จะมีแต่รังนกเต็มไปหมดนะครับแล้วก็เสียงนกก็จะ ที่บินหนีไปก็ ไม่น้อยนะที่หลงเหลืออยู่นี้ก็คือเขาเหมือนเขาเขา เหมือนเขาจะไม่ยอมทิ้งรังไปไหนนะครับ และก็ตัวนี้ก็เป็น ธาตุอัฐินะครับใส่กระดูกบรรพบุรุษของคนท้องถิ่นแถวนี้แหละครับ เนื่องจากว่าผู้เราเห็นมีรูปร่างแปลกนะครับดูค่อนข้างเก่า เขาจะมีศิลปะของเขานะครับเป็น เท่าที่สอบถามพูดคุยกัน คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า พระธาตุลักษณะนี้คือจะเป็นรุ่นสองผู้เราก็เลยถามว่ารุ่นสองคืออะไรก็รุ่นแรกก็คือจะเป็นธาตุไม้นะครับเอาไม้ทั้งต้นมาทำเป็นธาตุ ใส่อัฐิ ของบรรพบุรุษแต่หลังจากที่มีอิฐมีหินมีทรายเข้ามาเขาก็เริ่มปั้นก่อ สิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ลวดลายแต่ละ แต่ละอันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเหมือนจะไม่ค่อยมีบล็อกนะครับแต่บางหลังๆนี่น่าจะมีบล็อกกันหมดแล้วนะ อ่าก่อนหน้านั้นก็น่าจะเป็นพวกปั้นมือซะส่วนใหญ่นะครับหมายถึงว่าลวดลายนะเท่าที่สังเกต ใหญ่ๆกับเล็กๆก็มี เป็นแบบขนาดที่แบบสูงระดับสองเมตรก็มีนะครับสามเมตรก็มีเป็นกว้างๆเลยก็มีคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับ ฐานะความเป็นอยู่ที่สามารถที่จะซื้อหินซื้อทรายมาใส่มาทำได้นะครับเป็นลวดลายโบราณสวยแปลกตาสำหรับคนที่ชื่นชมชื่นชอบของหายากไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เจอเป็นศิลปะยุคเก่าก็ว่าได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนาะสำหรับผู้ที่ไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันเสมอมา สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านพบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ